สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มารับชม วันนี้ก็เป็นวันที่สองครับอ่ะมาอยู่กับ ขาโหดของเวิร์นคา สามสองศูนย์ดี วันนี้ก็ลงลุยอีกแล้ว ก็สงสัยน่าจะมีวิชาดีนะครับติดตัวมาอย่าลอยในน้ำ เป็นคนชอบลุยนะครับ ก็เลยต้องลง ก็มากับ อ่า ดี ทู นะครับเช่นเคย ดี ทู ก็อยู่หลังผมอันนี้ก็กำลังยกขั้นอยู่ ดี ทู ครับ แต่ว่าเป็นอ่าโชเฟอร์ ของ เค สาม นะครับมาขับวันนี้ก็แกลานะครับ เค ห้า ก็น่าจะไปทำบุญครับเห็นบอกว่าทำบุญเดือนสิบ เออต้องให้ เค สาม มาขับหมายถึงว่ารถของ เค สาม นี้อ่าจอดซ่อม เปลี่ยนอ่าทั้งคันครับโอลิง แล้วก็ซีลต่างๆครับ มันก็ผักตบเยอะเลยนะครับ นี่ก็ยกไปเทฝั่งนู้นบ้างนะครับอ่าส่วนฝั่งนี้ก็น่าจะเยอะอยู่แล้วครับ เทไว้รอบๆเอาไว้อ่าแปะทำ slope นะ ก็อยู่ก็ไม่ค่อยติดครับอ่าในในน้ำครับ เวลาตักตามเข้านี้ เจอแข็งๆอ่ารถก็ บิดตัวก็มาข้างหน้าเลยอ่าดูครับ นี่ก็ใกล้จะ อ่าเที่ยงแล้ว ในนี้ก็ปลาก็มีอยู่เหมือนกันนะครับอืม แต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่าส่วนใหญ่เขาก็มาหากันบ่อยๆอยู่แล้วนะปลาก็จะไม่ค่อยทันได้โตกันนะ